สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา พี เอช พี นะครับ หรือว่า PHP Server Side Script สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำการทดลองสร้าง Table นะครับลงไปยัง Database นะครับ โดยการทำงานผ่านทาง phpMyAdmin นะครับ ครับในขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการสร้าง Database ชื่อว่า test ศูนย์หนึ่ง นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะสร้างตารางนะครับ หรือว่า Table ลงไปในฐานข้อมูลนะครับ เราสามารถที่จะทำงานกับ Database ได้ในหลาย ๆ ตัวนะครับสำหรับโปรแกรม phpMyAdmin นะครับ เราสามารถเลือกที่จะสร้างตารางลงไปยัง ฐานข้อมูลตัวใดก็ได้นะครับ ในที่นี้จะทดลองทำการสร้างฐานข้อมูลลงไปยัง Database ที่ชื่อว่า test ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันดับแรกครับเราจะตั้งชื่อฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า ที บี ผมจะตั้งชื่อว่า ที บี member นะครับสำหรับการเก็บ รายละเอียดของสมาชิกที่มาทำการ register ยังเว็บไซต์เรานะครับ Number of field นะครับ ผมทำการกำหนด field ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลทั้งหมด เจ็ด field นะครับ คลิกลงมือนะครับ ตัว phpMyAdmin ก็จะทำการสร้างตารางนะครับ ซึ่งชื่อว่า ที บี member ให้เรานะครับ อยู่ภายในฐานข้อมูลซึ่งชื่อว่า test ศูนย์หนึ่ง ที่เราได้มีการสร้างไปในขั้นตอนที่แล้วนะครับ แล้วก็จำนวน field ที่เราต้องการที่จะกรอกข้อมูลลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำการให้ table นี้ทำการเก็บข้อมูล อะไรบ้างนะครับ เราจะมาทดลองทำการสร้าง table นะครับสำหรับการเก็บข้อมูลที่เป็น รายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น user ไอ ดี นะครับ โดยที่ user ไอ ดี นี้นะครับ สามารถที่จะสร้างลักษณะของการมีสัญลักษณ์นะครับ ร่วมกับตัวอักษรได้นะครับ ชนิดของข้อมูลครับ ผมกำหนดเป็น integer นะครับ เลื่อนมาทางขวามือครับ ผมเลือกเป็น auto increment นะครับสำหรับ field แรกของตาราง ที บี member นะครับทำการเลือกเป็น primary key นะครับ เป็นคีย์หลัก ตัวนั้นครับเราก็จะเริ่มสร้าง field ที่จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น username นะครับ นะครับทำการสร้างในส่วนของ field username กำหนดชนิดเป็นวาชานะครับ แล้วก็ความยาวของ การที่เราจะให้ ผู้ใช้งานทำการกรอกหรือว่าตั้งชื่อ username นะครับ ผมกำหนดไว้ สำหรับการทดลองไปที่ ห้าสิบ นะครับ field ตัวต่อมาครับก็จะเป็น field ที่ใช้ในการเก็บนะครับ รหัสผ่านที่เข้ามายัง เว็บไซต์ของเรานะครับ จะตั้งชื่อ field ว่า password นะครับ ชนิดของข้อมูลกำหนดเป็นวาชาครับ ความยาวก็คือ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สามารถที่จะเลือกความยาว ของข้อมูลได้ตามความต้องการนะครับ field ตัวต่อมาครับ เราก็จะทำการนะครับ เก็บชื่อของผู้ใช้งานนะครับ ก็คือสร้าง field ชื่อ name ขึ้นมานะครับ ชนิดข้อมูลก็เป็นวาชานะครับ แล้วก็กำหนดความยาวเป็น ห้าสิบ นะครับ ตัวต่อมาเราอาจจะมีการดีไซน์ให้เก็บข้อมูลต่างๆ ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะให้เก็บนะครับนามสกุล surname นะครับ วาชากำหนดเป็น ห้าสิบนะครับ ตัวต่อมาครับผมจะให้ทำการกำหนดนะครับเป็น telephone นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์สำหรับการติดต่อในที่นี้กำหนดเป็น สิบ นะครับ เป็นวาชาเช่นเดียวกัน ครับ ได้ครับเราจะทำการเก็บที่อยู่ของสมาชิกนะครับ ก็คือ address ในที่นี้จะทำการกำหนดชนิดของข้อมูลนะครับ เป็น text นะครับ เราทำการใส่รายละเอียดหรือว่าชื่อของ field นะครับ ลงไปยังตาราง tb member เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการที่จะ บันทึกนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการสร้างตารางภายในฐานข้อมูลนะครับทำการคลิกบันทึกนะครับ phpMyAdmin ก็จะรายงานให้เรานะครับ บอกว่าเป็นการสร้างตารางนะครับ ภายใน database test ศูนย์หนึ่ง ชื่อว่าตาราง tb member เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทั้งรายงานในส่วนของ รูปแบบการเขียน เอส คิว แอล นะครับ ก็คือมีการ create table ชื่อว่า tb member ขึ้นมานะครับ field user ไอ ดี นะครับเป็น integer นะครับ แล้วก็เป็น primary key นะครับ field username นะครับกำหนดขอบเขตของข้อมูลเป็นชนิดของวาชานะครับ มีขนาด ห้าสิบ field password นะครับกำหนดเป็นวาชาเช่นเดียวกันครับ มีขนาด ห้าสิบ field name นะครับ เป็นวาชา มีขนาด ห้าสิบ surname ก็เป็น วาชาครับ มีขนาด ห้าสิบ เช่นเดียวกัน แล้วก็ telephone นะครับ เป็นวาชา มีขนาดเป็น สิบ นะครับ และ field สุดท้ายคือ address นะครับ มีชนิดของข้อมูลเป็น text นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ก็จะมีรายละเอียดของ field ปรากฏขึ้นมานะครับ ว่าเราทำการสร้าง field ชื่ออะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ชนิดแล้วก็ขนาดของ field นั่นเอง นะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการ สร้าง table ลงไปยัง database นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ